สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมอาทิตย์จาก HOME PILE ครับ วันนี้เรากำลังเข้าไปตรวจไซต์งานที่กำลังทำการติดตั้งเสาเข็ม micropile นะครับที่เป็นสปัน micropile นะครับจริงๆแล้วคือตัว I นะ แต่ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรเดี๋ยวไปถามน้องทีมงานที่กำลังทำการติดตั้งดีกว่า ไปเจอกันที่หมู่บ้านกฤษดานครมารีนานะครับที่นครปฐมไปลุยกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไซต์งานลูกค้าแล้วนะครับ ที่กำลังทำการติดตั้งเสาเข็ม micropile นะครับตอกไปแล้วนะครับจำนวนกี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 ต้นนะครับ เดิมนะครับเลือกใช้เป็นเสาเข็ม I micropile ขนาด 22 เซนนะครับแต่เกิดปัญหานะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาเข็มสปัน micropile เส้นผ่านกลาง 20 เซนสังเกตดูครับด้านหลังผมเนี่ยเป็นเสาเข็ม I micropile ขนาด 22 เซนที่ทำการตอกไปแล้วนะครับ ที่นี่ตอกทั้งหมด 12 ต้นนะครับ ก็คือจะทำพื้นทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลยเลือกเป็น I 22 แต่เกิดปัญหาอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องทีมงานกันครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องทีมงานที่ทำการติดตั้งนะครับสวัสดีครับ
ครับ
น้องโบทีมติดตั้งนะครับ หัวหน้าทีมติดตั้งนะครับอ้าวน้องโบพี่ถามหน่อยตอนนี้พี่เห็นมีเสาเข็มตอกไปแล้วเนี่ยนะครับมีเสาเข็ม 2 แบบเลย มี I micropile กับสปัน micropile ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นเรื่องของแรงสั่นสะเทือนครับ
แรงสั่นสะเทือนคือตอนแรกที่ตอก I 22
ใช่ครับ
ใช่ครับมัน
มันจะลงยากครับสั่นสะเทือนเยอะเยอะกว่าสปัน micropile ครับ
ตอนแรกที่ตอกเนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือนเยอะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วยังไงต่อครับลูกค้าขอเปลี่ยนหรือยังไง
ใช่ครับ
อ๋อ
ขอเปลี่ยนเป็นสปัน micropile
เป็นสปัน micropile
ใช่ครับ
แล้วจากที่น้องโบเป็นคนติดตั้งเองเนี่ยแรงสั่นสะเทือนเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยต่างกันเยอะไหม
เยอะมากครับ
เยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เยอะมากครับ
จริงๆต่างกันตั้งแต่ท่อนแรกเลยปะ
ตั้งแต่ท่อนแรกเลยครับ
หรอครับ
ใช่ครับ
เพราะอะไรมันถึงแรงสั่นสะเทือนเยอะครับ
เรื่องของหน้าศูนย์กลางเข็มเลยครับ
หนึ่งคือหน้าตัดเข็ม
ใช่ครับ
สองเห็นสังเกตดูตอนที่พี่ดูเนี่ยตอกท่อนที่12เมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของดินเลย
ใช่ครับ
ดินแข็งมาก
ใช่ครับ มีแรงสั่นสะเทือนช่วงประมาณ 18 เมตรขึ้นไปใช่ครับ
18 เมตรไปแล้วที่นี่เราตอกไป19เมตรกว่านะ
19 เมตร
ใช้เสาเข็มกี่ท่อน
14 ครับ
14ท่อนทำไมถึงใช้เสาเข็ม14ท่อนครับ
ใช่ครับ มันลงไปได้เรื่อยๆครับ
ลงไปได้เรื่อยๆใช่ไหมเราจะใช้แค่13ท่อนมันคือ19เมตร50เนาะ
ใช่ครับ ก็ไม่ได้ครับ
ก็ไม่ได้ต้องต่อเพิ่มอีกท่อนหนึ่งทั้งที่เสาเข็มโผล่ขึ้นมาเยอะเลย
ใช่ครับ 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 เพราะมันไม่ได้รัดเทนโบครับ
ใช่ อ๋อต้องทำให้เต็มที่นะครับไม่มีการส่งก็คือตอกเช็คเลยใช้เสาเข็มแบบลึกๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับในส่วนนี้พอเราเปลี่ยนเป็นเสาเข็มสปาในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนก็ลดลงเยอะเนาะ
ลดลงเยอะครับ
อ๋อโอเคครับถ้างั้นก็ไม่มีปัญหาลูกค้าโอเค
โอเคครับ
ครับผมงั้นขอบคุณนะครับ ต้องบอกว่าไซต์งานนี้นะครับเป็นไซต์งานเดิมที่ลูกค้าเคยว่าจ้างเราเข้ามาติดตั้งแล้ว ก็จะมีโซนที่เป็นโรงจอดรถนะครับ แล้วก็ที่เป็นสระว่ายน้ำเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะครับตอนนี้ก็อยู่มาหลายปีแล้วนะครับ ที่ทำการตอกของเรา ตอนนี้น้องกำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องทำงานติดตั้งไปนะครับ วันนี้เราเข้ามาตรวจไซต์งานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านสนใจนะ เข้ามาที่เพจ Micropile HOME PILE by ทิศนะครับ หรือที่ Channel YouTube The HOME PILE นะครับอ๋อเรามี TikTok ด้วยนะ เข้าไป Follow กันด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆคุณกำลังต้องการต่อเติมบ้านนะครับ ต้องการใช้เสาเข็มไมโครพายนะครับ จะได้รู้ข้อมูลในการติดตั้งนะครับ วิธีการสำรวจไซต์งาน วิธีการเลือกเสาเข็มต่างๆนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ